ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่57มีพระบาลีว่า ปสั่สทฺโธ มีกมลสันดานอันระงับแล้ว นี่เห็นชัดว่าเป็นพระบริสุทธิคุณ ในฐานะเป็นผลของการปฏิบัติ ไม่ใช่เป็นการปฏิบัติหรือขณะที่ปฏิบัติแต่ว่าเป็นผลของการปฏิบัติสำเร็จแล้วจึงเป็นปสั่สทฺโธ มีกมลสันดานอันระงับแล้ว ปัสสัทธิที่เป็นตัวการปฏิบัติเช่นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ นั่นเป็นตัวการปฏิบัติ แต่ปัสสัทธิที่ทรงมีในลักษณะอย่างนี้เป็นตัวผลของการปฏิบัติ ที่ปฏิบัติเสร็จแล้ว ทรงมีกมลสันดาน อันระงับแล้ว คำว่าสันดานในที่นี้หมายถึงพื้นเพแห่งจิต หรือระบบแห่งจิตทั้งหมดนั่น ระงับแล้วระงับแล้วด้วยอะไร ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ที่ได้ทรงบรรลุแล้ว ในวันที่ตรัสรู้ นิพพานธาตุ ที่กิเลสดับสิ้น เวทนาเย็นสนิทอินทรีย์ทั้งหลายถูกกำจัดคือควบคุมอยู่ในอำนาจได้โดยสิ้นเชิง อย่างนี้เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงบรรลุแล้วในขณะแห่งการ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ กมลสันดานระงับแล้วโดยอำนาจแห่ง อนุปาทิเสสนิพพานธาตุนั้น ถ้าจะพูดให้มัน แจกลูกออกไปก็ว่า อนุสัยก็ระงับแล้วสังโยชน์ก็ระงับแล้วอาสวะก็ระงับแล้วกิเลสก็ระงับแล้ว ด้วยอำนาจแห่ง พระญาณนั้น กิเลสระงับหมายถึงมิจฉาทิฏฐิระงับ เป็นหลักสำคัญ ความผิด ความไม่ถูก ไม่ถูกต้อง ในเรื่องเกี่ยวกับทิฏฐิสติปัญญาระงับแล้วจิตก็ระงับแล้ว วาจาที่เนื่องอยู่กับกายหรือกายก็พลอยระงับด้วย เมื่อเป็นดังนี้แล้วเหตุการณ์ภายนอกก็จะระงับ การกระทำในบ้านเรือนก็ระงับการเกี่ยวข้องกับมิตรสหายคนข้างเคียงก็จะระงับไปด้วย เพราะมันระงับออกมาจากข้างใน คือมีกมลสันดานอันระงับแล้วมันจะระงับออกมา ถึงข้างนอกตามลำดับตามลำดับ จึงเรียกว่า สำคัญอยู่ที่กมลสันดานระงับแล้ว ข้อปฏิบัติ7ประการเกี่ยวกับข้อนี้ก็มีว่า ระลึกนึกถึงพระองค์เป็นข้อแรกว่าทรง มี สันดาน ที่บริสุทธิ์เกลี้ยงเกลาไปจาก สิ่งเศร้าหมอง วุ่นวาย โกลาหลและสัมรสาย คือกิเลสทั้งปวง มันไม่มี และความระงับก็เกิดขึ้นเพราะการที่กิเลสไม่มี แล้วก็จะมีปัญหาอะไร มันก็มีแต่ความไม่มีทุกข์เท่านั้นนะ ถ้าเข้าใจข้อนี้ก็จะ มีศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธองค์ขึ้นมา ในอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ประทับใจมาก เพราะมันระงับดับเย็น ไม่มี ดิ้นรนกระวนกระวายระส่ำระสายทั้งทางกายทางจิตทางทิฏฐิ สองระลึกถึงอยู่เป็นประจำ ก็ภาวนาถึงความระงับดับเย็น แห่งสันดาน ตามรอยพระพุทธองค์ ข้อสามที่ว่าระลึกเมื่อมีอันตรายเนี่ย ถ้าอันตรายเกิดขึ้น ระลึกนึกถึงความสงบระงับแห่งอันตรายนั่นเสมอ ได้ทำภายในให้ระงับแล้วมันจะระงับออกมาจนถึงกับว่าอันตรายภายนอกนั่นก็จะระงับด้วย ไม่มีอำนาจอะไร จะยิ่งไปกว่าอำนาจของความสงบระงับ ข้อที่สี่ทำตามพระองค์ ในเรื่องความสงบระงับ จนมีสันดานสงบระงับ แล้วก็ไหว้ตัวเองได้ ข้อห้าทำอะไรทูลถามพระองค์ก่อน จะมีสติสัมปชัญญะหยุดยั้งในความผลุนผลันหรือความ ไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์ จะทีว่าจีก่อนเพื่อจะค้นหาไอ้ความ ถูกต้อง ในเมื่อจิตมันสงบระงับ ข้อที่หกละอายเมื่อล้มเหลว เมื่อมันเป็นอยู่ด้วยความไม่ระงับ คือมัน ระสำระสาย ก็เสียใจละอาย กลัวว่าความเป็นมนุษย์ของตนมันจะไม่มีผลถึงกับเสียชาติเกิดทีเดียว ข้อเจ็ดตรวจสอบในลักษณะ ประเมินผลอยู่เป็นประจำ ว่าระงับหรือไม่ระงับระงับมากระงับน้อย ระงับได้เพราะเหตุอะไรระงับไม่ได้เพราะเหตุอะไร นี่เรียกว่าการปฏิบัติโดยหลักย่อๆ7ประการเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ สรุปเป็นคำสั้นๆว่าเห็นแก่ความสงบ เห็นแก่ความสงบอย่างเดียวโดยส่วนเดียว อื่นไม่เอา บทช่วยจำของพระพุทธคุณบทนี้มีว่า โอ้พระองค์ทรงระงับ ดับสันดาน สงบเย็น เป็นนิพพาน ไม่ซ่านเสียว ต่ออารมณ์ใดๆไม่ยึดเหนี่ยว ไม่เปล่าเปลี่ยวเพราะเมตตา วิหารธรรม คำเหล่านี้ไม่ยากแต่ความหมายบางอย่างยัง ซ่อนเร้นอยู่ พระองค์ทรงระงับดับสันดาน มีสันดานบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง จนสงบเย็นเป็นนิพพาน ไม่หวั่นไหวไม่ซ่านเสียวไม่กลัวไม่ เกลียดไม่โกรธไม่รักไม่อะไรเหล่านี้ก็เรียกว่าไม่ซ่านเสียว ต่ออารมณ์ใดๆแล้วก็ไม่ยึดเหนี่ยวอะไร เหมือนกับที่เราเคยพูดว่าไม่มีอะไรยึดไว้โดยความเป็นตัวตนของตน แต่แล้วพระองค์ก็ไม่เปล่าเปลี่ยวคือไม่ว้าเหวไม่เปล่าเปลี่ยว เพราะยังประกอบอยู่ด้วยเมตตา เป็นวิหารธรรม เป็นธรรมเครื่องอยู่ประจำแก่จิตตลอดเวลา แต่เมตตานั้นไม่ได้ทำให้พระองค์ว้าเหวหรือเปล่าเปลี่ยว นี่คือ ความหมายของ พระพุทธคุณบทนี้ อ้าว ฝนก็มาตัดบทเป็นอันว่าหยุดการบรรยายไว้ เพียงพระพุทธคุณข้อ57นี้ก่อน ยังเหลืออีก3บท ไม่อาจจะบรรยายได้